วิดีโอนี้ก็คือความต่างของ Samsung S ยี่สิบ แล้วก็ Samsung S สิบ ครับ
เอส ยี่สิบ จอใหญ่กว่า หนักกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่กว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วมาใช้เนี่ย หมดพอๆกัน เพราะว่าจอมันใหญ่ มันกินไฟเยอะ มันก็เลยไม่ได้ทำให้แบตนานขึ้น ดูกล้องความกว้างที่เราต้องใช้ ไม่ต่าง แต่ว่าได้แค่ซูมมากขึ้นแค่นั้น ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อ่ะ อันต่อไป อันที่ไม่มีและอยากให้มีก็คือ วัด heart rate อันเก่ามี อันใหม่วัด heart rate ไม่มี นี่คือข้อเสีย อ่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลย หลายคนไม่ค่อยได้พูด ดูไฟฉายนะ นี่ เอส สิบ มันมองใกล้ไม่เห็นไหมนี่นะความสว่าง นี่ เอส ยี่สิบ นี่ เอส สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ มันได้กว้างมันไม่สว่าง เอส สิบ มันสว่างมากเลย แต่มันไม่กว้างเท่า เห็นไหมสรุปว่าถ้ามี เอส สิบ อยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยน เสียตังค์ฟรี